โอ้ ควายใครวะ ควายใครเหรอ ของหนู ไหนของหนูตัวไหน ตัวไหน ไหนตัวไหนของหนูอะ ไหนไปกินน้ำบ่ โอ้ ใครอยู่ มันอยู่ใกล้หนองน้ำ โอ้ ควายรีโมท เข้าคอกไว้ยังไง ควายน้อย ควายรีโมทตัว มื้อนี้เวลามันเข้าบ้านอยู่ โอ้ เด็กเลี้ยงควาย นี่เหรอเด็กเลี้ยงควาย โอ้ เด็กเลี้ยงควายเว้ย อันนี้ก็เด็กเลี้ยงควาย โอ้ เด็กเลี้ยงควายไหม แอคชั่น เอาแอคชั่นนะ แอคชั่นเด็กเลี้ยงควายเลย มานี่ มานี่ มา มาเร็ว มา มานี่ มานี่ มาเร็วเร็วเร็ว เบ้ อาเบ้ เร็วเร็วเร็ว เบ้ มา มาเร็ว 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 ฮู้จักความเว้ย ฮู้จักเอิ้นมาก็มาเป็นเว้ย ฮู้ความ
จั่งซี้แหล้วเนาะครับเนาะ ก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง ยามมื้อเช้าก็ปล่อยควายออกไปเลี้ยง ยามมื้อแลงมาก็พาเพิ่นไปกินน้ำหนอง แล้วก็พาเข้าบ้าน มันก็บ่มีแนวสิเฮ็ดเนาะครับช่วงนี้ เพราะว่าเข้านาป่าแล้ว พุ้นล่ะ ก็รอตั้งแต่ฝนมาฟ้าใหม่ เดือน 6 เดือน 7 พุ้นล่ะ จึงสิเริ่มอีกเทื่อหนึ่ง ชู้ โอ้ ไก่คือหลายแท้เนาะ ไปไปไป มาเคลียร์หญ้าควายออกเบิดดอก โอ้ เสียงมอเตอร์ไซค์ก็จะมันเสียงดังแท้เนาะ ในบ้านในซองก็ได้ จั่งซี้ล่ะครับ บ่มีแนวเฮ็ดก็เลยจับกล้องขึ้นมาถ่ายเล่นซื่อๆ สวัสดีครับ ก็ขอให้มีความสุขกันสู่ผู้สู่คนเด้อครับผมเด้อ